คุณมากเลยนะคบพี่เราทจังหวะโอกาสแบบนี้นะคะโหนานเลยนะคะอีกครั้งนึ่งนะคบ วันนี้พี่าาน,น้องมาปนระชุมาแน่เพื่อสะปูนี้ผมชั้นด้านบนเราไซใส่มาเลยพี่น้องก่อนก็น,กนะน,นโผไม่มีประกัติก,การอะไรอย่างนี้เลยนะครับวันนี้ความจริงผมอยากพูดอะไรเยอะแต่ดูแลเกรงใจจะพูดเรื่องสำคัญน,นะสำคัญมากๆโดยเฉพาะอย่างนี้ทำอย่างไรนะทำอย่างไรสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบ ถึงจะได้ไปแต่่อนที่พูดถึงปี2526ตำบลน,นะครับอย่างเช่นวันนี้มันเป็นสัญญาณบอกว่าจารันจะได้เป็นผู้แทนรัศดรแล้วใช่ไหมใช่ใชและพี่น้องก็ชอบเพื่อไทยมากเลยใช่ไม่ใช่ใชแล้วเลือกเลย29เลย และถ้าใครมีเงินมาให้500ร้อเอาไว้แล้วเราจะเลือกอย่างไรเ,เดี๋ยวต้องทดสอบกันหน่อยว่าจะเลือกอย่างไรนะครับแต่จะพกหรือเรื่องยาเสพติดให้ฟังนิดหน่อยพักเพื่อไทยจะปราบยาเสพติดให้อยู่หมัดในระยะเวลาแค่หนึ่งปีเพราะในอดีีไม่เคย I ส่วนร่วมในการแจ้งเบาะแสจะแ่งทรัพย์สินให้พี่น้องคนที่แจ้งนั้น5าเตอนและในส่วนราชการจะได้ นะครับจะมีตำรวจกับมาบอกคนค้ายยาหรือไม่เมื่อก่อนกลัวแต่วันนี้ยึดทรัพย์และแบ่งกันไม่น่ากลัวอะไรเลยใช่ไม่ใช่เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวคนค้ายยาไม่ต้องกลัวยาเสพติดหนึ่งปีที่พักเพื่อไทยจะใช้มาตรการเด็ดขาด และนายกรัฐมนตรีจะมานั่งบัญชาการที่หัวโต๊ะใช้กฎหมายใหม่ดำเนินการกับคนท้ายาหนึ่งปีเรียบร้อยแน่นอนครับพี่น้องเมื่อกี้แอบได้ยินแอบได้ยินผู้ภาษัยในพูดถึงนโยบายที่ชอบมากๆเลยกระเป๋าเงินดิจิตอล ดิจิตอลวอลเล็ตหนึ่งหมืนบาทชอบหรือไม่ชอบแล้วจะทําไงถึงได้ไดไดผมขอบอกกับพี่น้องนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าวันนี้พักการเมืองอื่นหรือผู้สมัครคนอื่นเขาไม่เคยหาเสียงให้พักเขาเลยใช่ไม่ใช่เขาบอกว่าพักเลือกไปเลยเบอร์ยี่สิบไม่ว่า แต่มีบัตรหนึงเขาขอแตงแล้วมีมาให้เรา500ห้าร้อยใช่รไม่ใช่แล้วเราจะทำยังไงรับเงินใช่ไหมรับเงินรับเลยใครผมบอกว่าถ้าเราทันเถือไปเลือกเขาสิ่งที่เรา giảm nhé mời 29, cao thì nó đưa thay ra ไม่ต้องการพิ็ยนีข้างช่วนี้ข้ารสองสองแบบเทมีสิ่งน้อย สอย่ัมาจากอะไรสสย่ชาอะไรองลานทองผุมไึงตากศิลาสสยกาสมาชิกสภาผู้แทนราษดรไทยดีไทยออกเสียงพร้อมกันสส